หุ่นพยนต์นั้นไม่ใช่เพียงแค่ไม้และผ้า แต่ถูกปลกด้วยคาถาโบราณที่สืบทอดจากบรรพชน ตำนานหุ่นพยนต์ ในคืนเดือนดับของหมู่บ้านริมป่าลึก ชายชราผู้เงียบขรึมคนหนึ่ง ได้สร้างหุ่นไม้จากต้นศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง หุ่นพยนต์นั้นไม่ใช่เพียงแค่ไม้และผ้า แต่ถูกปลกด้วยคาถาโบราณที่สืบทอดจากบรรพชน เมื่อใดที่ภัยร้ายมาเยือนหมู่บ้าน หุ่นพยนต์จะลุกขึ้นจากหิ้ง หันหน้าไปยังแหล่งอันตราย และออกปกป้องผู้บริสุทธิ์ด้วยพลังลึกลับที่แม้แต่หมอผียังไม่อาจเข้าใจ แต่ทุกครั้งที่หุ่นออกศึก ดวงตาของมันจะหม่นลง ราวกับแบกรับความเจ็บปวดแทนผู้คน และเมื่อภารกิจจบลง มันจะกลับไปนั่งนิ่งที่เดิม ราวกับไม่มีชีวิต แต่ทุกคนรู้ มันเฝ้าดูอยู่เสมอ
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ฝากได้ไม่เกิน สามร้อย บาท ทำ turn สิบ เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ เจ็ดแปดเก้า steps.